วันนี้เราจะพาไปกินน้ำเต้าหู้ร้านแรกของไต้หวันนะคะ แล้วก็ไปวัดชิงเทียนกงค่ะ เราค้นจากในเน็ตอ่านว่า ซื่อเจี้ยโต้จังต้าหวังค่ะ ภาษาจีนกลาง
ร้านน้ำเต้าหู้เจ้าแรกของไต้หวัน มีเสี่ยวหลงเปาด้วย แต่เสี่ยวหลงเปากินหลายรอบแล้ว ไม่เอา โอ้อีกแล้วครับท่าน ไข่เจียวแบนๆ ใครสั่งเยหน่อยสั่ง
ไม่ใช่
ก็ใครสั่งพี่เอาสั่งเหรอ
นี่ของพี่สั่ง
ก็สั่งเหรอไข่เจียวอ่ะ
สั่งโอ้ใช่
มัวละมัวละงานเนี่ย บางโกเฮ้ยไม่ใช่อะไรวะซาลาเปาพูดผิดบางโกว่ะ
ซาลาเปา อ่า
โหหมูเยอะเบ้อเร่อเลย
หมูสับก้อนเบ้อเร่อ
เออก้อนเบ้อเร่อเลยอะสับแบบปั้นตะเนียนเนี่ย
ละเอียดยิบเลย
เออ ปั้นตะเนียนเนี่ยทำสวยๆเนาะเอาเข่งเข่งมาเรียงเรียงเรียงเออร้านน้ำเต้าหู้เจ้าแรกของไต้หวัน เครื่องปรุงค่ะ มีขิง มีพริก มีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด ตรงนี้เป็นตะเกียบ นี่เป็นปาท่องโก๋ทอด
ก็ตาม
เออทอดปาท่องโก๋โอ้ยยืดยาว ดูเขายืดนะ ดูเขายืด
กว้างเข้ากระทะเลย
อ๋อ นั่นไง แล้วก็ทอดแล้วก็แช่ไว้ตรงนั้น
ไม่ได้น้อยนะ
ฮะ
ไม่ได้น้อย
เขาขายตลอด 24 ชั่วโมงพี่ ร้านเนี้ยค่ะ เออ
ตลอดเลย
ขายตลอด 24 ชั่วโมง
ไปทานเขา 10 อันได้ นี่แผนกก็ไม่อย่างเดียวเลย ปลาโกอย่างเดียว
ผมดูกลับทิ้งสองอันนะพี่ยอดดูเด็เขากลับทิ้งสองอันเห็นปะ
เก็บ
เออ
นานแล้วไง
อ่ะดูเด็ดูเด็
ปิ้นเลย
เราก็ไปดูเขาทำทอดปาท่องโก๋นะคะ อยู่ข้างๆร้านค่ะ อุ้ยเก่งๆอ่ะทำดีจัง พอกินน้ำเต้าหู้เสร็จแล้วก็ไปวัดชิงเทียนกันค่ะนั่งรถไฟฟ้าไปนะ
นี่ดูประตูค่ะดูประตูเขา ประตูสีแดง สวย อันนี้เป็นมังกร อันนี้เป็นรูป เนี่ย จะเป็นรูปแบบนี้ อ๋อ ตรงนี้เป็นมังกรค่ะ นี่เห็นไหมคะมังกร <laughs> นี่เป็นกระเบื้อง <laughs> กระเบื้องธรรมดาไม่ได้มีอะไร ไปค่ะ
กวักมือเรียกนู่นน่ะ
อันนี้นะคะ เป็นสถานีจิงเซียนเราจะไปวัดนะ ดูด้านตรงนี้ สวยสวย
เวนี้เป็นสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ ก็จะมีจำลองแบบวัดชิงเทียนมาให้ดูค่ะ
อ๋อ
อุ๊ยดีค่ะ เราจะได้ไม่หลงค่ะแบบนี้
เดินผ่านให้หน่อย ไปถึงนู่น เอ้ยตรงนี้มี มันรับไม่ได้ มันจะเสียตังค์ เองอาจจะเสียตังค์
โทรเบอร์ไอ้นี่ไงโทรเบอร์ที่มีอยู่
เฮ้ยอันนี้สวย <laughs> ดูหน้า มาถึงวัด อะไรวะ ซิงเฉีย ซิงเฉีย อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> โอ้ดูโคมแดงค่ะ ดูโคมแดง โอ้ดูโคมแดงตรงนู้น <laughs> โคมแดง
เราพาแม่นั่งรถเข็นไปนะคะ เราต้องไปเข้าอีกประตูหนึ่งค่ะ มันมีประตูทางเข้าสำหรับรถเข็นนะคะ เดินไปด้านหน้า อู้ยโคมไฟสวยมาก
ว้าว อุ้ยวัดนี้สวย
ดอกไม้ก็สวยค่ะ วัดชิงเทียน
โอ้โคมแดงสวยอะ <laughs> เหรอ เยอะหน่อย
เก่งที่ได้ถ่ายดีๆไม่เอาใช้แม่ถ่าย ด้านขวา
วัด สวยมากเลย ทางเข้ายังสวยเลยคิดดู <laughs> อัด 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 เอาบังแม่ เอาตัดไปตัดมา เออ สวยมากเลย สวยมากไหมคะ สวยไหมพี่อาร์ตสวยเนาะ พรมแดง น้องว่าพี่ถือ น้องว่าพี่ถือเบี้ยว
อันนี้เป็นหินฟ้าดินนะคะ บางคนเชื่อว่าเป็นจุดรวมพลังชี่ของวัดค่ะ ชาวไต้หวันมักจะแตะที่ก้อนหินเบาๆเพื่อขอให้ชีวิตมีความสมดุลค่ะ
วัดสวย ประตูแดงสวยมาก <laughs> ประตูนี้เขาจะไม่เปิดนะ เนี่ย ประตูเนี้ย เขาจะไม่เปิด
ก็หาข้อมูลให้นะคะว่าไม่เปิดประตูใหญ่เพื่อให้เกียรติเทพเจ้ากวนอูค่ะ ให้คนเดินเข้าประตูข้างๆก็คือสื่อถึงความถ่อมตนค่ะ
ข้างบน ตรงนี้
รักษาพลังชี่ก็คือป้องกันพลังศักดิ์สิทธิ์รั่วไหลนะคะ
ไว้ดูลายมังกร
ธรรมะสอนใจก็คือผู้ถ่อมตนย่อมเข้าถึงสัจธรรมค่ะ ประตูไม่เปิดนะคะเปิดให้เทพเจ้ากวนอูเท่านั้นค่ะ
สวยสุดเลย สวยสุดเลย ดูมังกรข้างบนค่ะ เห็นไหม โอ้มังกร นี่ก็เป็นมังกรแล้วก็เป็นนก ว้าวสวย ข้างในจะเป็นเทพเจ้ากวนอูนะคะหน้าแดง
ด้านในจะมีเทพเจ้ากวนอูนะคะ ที่หน้าท่านจะเป็นสีแดงอะค่ะ เทพเจ้ากวนอูถือเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และความยุติธรรม นอกจากนี้ยังถือเป็นเทพเจ้าแห่งการค้าขายปกป้องและสงครามค่ะ คนจีนและคนไต้หวันมักตั้งรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูในบ้าน วัดหรือที่ทำงานเพื่อขอพรเรื่องความยุติธรรม ปกป้องทรัพย์สินและความสำเร็จในธุรกิจค่ะ
อ่านประวัติก่อนนะคะว่าเป็นยังไง คนเยอะมาก ก็จะมี ท่านใส่ชุดสีฟ้าคอยปัดเป่ารังควานให้นะคะ ตอนนี้กำลังทำพิธีเข้าคิวปัดรังควานให้พบกับความโชคดีนะคะ เวลาเที่ยง กว่า นี่เป็นบริเวณรอบนอกคนเยอะมากค่ะ ทุกคนเลย <laughs> คนเยอะมาก
บริเวณนี้จะเป็นประตูทางเข้าออกนะคะ ด้านหน้าค่ะ ใครไปวัดนี้อย่าลืมไปขอบัตรแห่งความปลอดภัยนะคะ ใช้เพื่อปกป้องและขับไล่สิ่งชั่วร้ายค่ะ ขอที่พระค่ะ ตอนเย็นเราก็แวะมากินของทอดนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมที่เราพักเลยค่ะ ชื่อร้านว่าชิยุนนะคะ เป็นอาหารทอดค่ะ อร่อยมากๆค่ะ อย่าลืมกินนะคะ ถ้าใครไปแถวซิหมินติงนะคะ มีเมนูภาษาไทยให้เราติ๊กด้วยนะคะโอ้โห
ซินยุนแปลว่าอาหารทอดๆนี่เป็นลำดับ
แสดงว่าคนไทยไปเยอะมาก เขาถึงมีเมนูภาษาไทยให้ค่ะ
ก็คือ 116 ร้อยเราได้116เราสั่งไปห้าอย่างไม่รู้จะอร่อย
เราก็จิ้มสั่งเลยค่ะ รอไม่นาน เลยว่ามันมีหน่อไม้ด้วย ห้ามพลาดเลยนะคะร้านนี้ บอกตามตรง แล้วก็จะพาไปวัดหลงซานนะคะ ค่ะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ ช่อง Sister Journey สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย